เผ็ดจิ๊ดจ๊าด พอดีแล้ว FC อร่อยมากพอดีเลย ชาลี เย็นนี้ทำก๋วยเตี๋ยวนะ ให้เจ้านายเธอกิน เดี๋ยวนางก็จะล้างทุกสิ่งทุกอย่างก่อน ชาลีบอกอร่อยมากเลย ล้างครก ก็มา เจ็บ กระชาย ต่อไปก็เป็นรายการนะคะ นางก็จะกินข้าวกินวุ้นเส้นนะคะ กินวุ้นเส้น ก็ ตักกินเหมือนเรากินขนมจีนนั่นแหละค่ะ นะ เส้นอืดขึ้นเต็มหม้อเลยนะคะ FC อืดขึ้นเต็มหม้อเลย กินเสร็จแล้วนางก็จะไปทำในกระป๊อกแป๊กๆนะคะ อันนี้ล้างแล้ว เอาไปทิ้งขยะได้เลย โอเคสะอาดแล้ว นี่ค่ะทิ้งค่ะ ชาลีแซ่บบอ แซ่บบออันนี้เก็บตรงนี้ปึ๊บ แซ่บบอ ชาลีแซ่บหลายค่ะ FC มีแกงร่อน อู้แซ่บแซ่บแซ่บ <laughs> มองไม่เห็นอะ แซ่บแซ่บ มองไม่เห็น แซ่บๆเดี๋ยวล่ำลากันค่ะ FC จ๋าทำอาหารให้ดูแล้วนะ นี่ หน้าตาน่าทานมาก อร่อยมาก นะ อร่อยมาก ชาลีเอ้ย นี่ แซ่บๆค่ะ แกงเส้นร่อนใส่ปลากระป๋องนะคะของอีตงอีตูมีหมดเลยหอมอร่อย ใส่กระชายด้วยตะไคร้หอมทั้งต้นทั้งหัวหอมนะคะ ใส่ไปค่ะพริกเพิก แซ่บปลาร้าน้ำปลากะปิใส่ไปค่ะ ผงนะคะปรุงรสสมุนไพรค่ะ ซุปไก่ของประเทศนอกนี่แหละค่ะ อร่อยอร่อยนะคะ มันมีขมิ้นในตัวนะ มันจะอร่อยนะ แซ่บค่ะ พี่น้องนะคะ อร่อยมาก อร่อย ชาลีก็อร่อยค่ะ ชาลีกินเกลี้ยงชามเลยแล้วก็กินน้ำละนะคะ ท่ามกลางหิมะสวยๆนะคะ ข้างนอกค่ะ อากาศนะคะหิมะ ชาลีอิ่มค่ะอิ่ม <laughs> รอไม่ยาก รอไม่ยากกันค่ะ น่าจะพรุ่งนี้น่าจะได้ออกมาแล้วมั้งนะคะ นี่ท่ามกลางหิมะนะคะ สวยๆ แล้วว่ากล้องนางมันเบลอนะเนี่ย เช็ดก่อนนะ เพราะว่ามันโดนหิมะ โอเค เอาชาลี ชาลีทำอะไร ชาลีอย่ามาสำรอกอยู่แถวนี้นะ <laughs> นางให้ไปกินหิมะต่อนะ <laughs> สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณนะ ขอบคุณ นางจะบันทึกไฮไลท์แกง สำหรับคลิปนี้ขอให้ FC ทุกท่านสุขสมหวังดังใจปรารถนาทำอะไรก็ขอประสบความสำเร็จร่ำๆรวยๆนะคะ สาธุสาธุค่ะ